สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสุ่ม RP เก่านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปรับของอะไรนิดหน่อยนะครับ มันมีกิจกรรมเข้ามาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับของนะครับตรงมุมนี้ครับ นี่ครับ เป็นที่ห้อย แล้วมันจะแถมคูปอง พรีเมียมให้นะครับ นี่ครับแล้วก็มันจะมีแบบ คูปองลดราคาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองสุ่มเล่นๆก็ได้ครับ นี่ครับ ได้เหรียญเกลือนะครับ เรามาดูอีกช่องหนึ่งนะครับ นี่ครับมันใช้ได้ครับ โอ้โหผมได้เหรียญเกลือหมดเลยอะ โอเคครับสุ่มเล่นๆพอเป็นพิธีนะครับ รายการอื่นก็ นี่ครับตรงรถนะครับผมยังไม่ได้แลกเลยครับผมมีเหรียญเหลืออยู่99เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรา แลกเป็น กรอบดีกว่าครับ นี่ครับกรอบ ใช้20ครับตอนนี้เหลือ79นะครับ อันนี้ด้วย แลกสัก6อันครับ เหลืออีก25อันผมจะแลกเป็นคูปอง คลาสสิกนะครับ โอเคครับหมด อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็ เป็นการซื้อ RP ล่วงหน้านะครับ นี่นะครับเลือกได้นะครับว่าจะเป็นแบบ ธรรมดาหรือว่าแบบพิเศษนะครับผมน่าจะซื้อเป็นแบบพิเศษนะครับ พอดีว่ามีเพื่อนชวนมานะครับเรากดยอมรับก็ได้ครับแล้วเราซื้อไปเลยครับ นี่ครับ870 UC นะครับ มันจะได้ลดราคาด้วยนะครับ นี่ครับ ขาดอีก1คนนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ เพิ่มเพื่อนมาได้นะครับ นี่ครับ ID กลุ่มนะครับ เอาไปเพิ่มเพื่อเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ มันจะได้ลด10 UC นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยเติมมาก่อนนะครับมันจะได้ลด20 UC นะครับ โอเคครับเรามาเข้าเรื่องหลักกันเลยดีกว่านะครับ RP นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 3,000 แต้มนะครับ มันสามารถเอาไปสุ่ม นี่ครับเดี๋ยวผมสุ่มอันนี้เล่นๆก่อน สุ่มเพื่อแลกของนะครับโอ้โหได้2เลย รับก่อนนะครับ โอ้โห2ขั้นนะครับ ติดๆกันเลยครับ เอารับก่อนตอนนี้ได้มา40กล่องแล้วนะครับ อันนี้ผมเดินเล่นๆนะครับเผื่อมันฟุก แตกไปครับ รอบสุดท้ายครับ ไม่ฟุกนะครับ ได้มา60อันนะครับ รวมแล้ว มันขาดอีก โอ้โห มันเหลืออีกเหรียญนึง ผมแลกเล่นๆดีกว่าครับ นี่ครับ พอดีมันค้างอยู่เหรียญ โอ้โห ไปลำดับ3เลยครับทุกคน ได้มาเยอะรอบเนี้ย ผมกดเล่นๆได้มัน100 กว่ากล่องเลยครับ แลกอะไรได้บ้าง มันไม่มีอะไรที่ผมชอบเลยครับ เดี๋ยวค่อยเอามาแลกพวกคูปองดีกว่าครับ นี่ครับ อันนี้ดีกว่า RP เก่านะครับ ผมมีบางชุดที่ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปแบนกันหน่อยแล้วกัน สีแดงผมเลือกแบนหัวที่มีแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ดีกว่านะครับ ได้1อันนะ อันนี้แบนฟรีนะครับ ส่วนสีชมพูนะครับ ผมจะเลือกอันที่มีแล้วแล้วก็เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ นี่ครับ2หัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สีม่วงนะครับ ผมจะเลือกที่มีแล้วแล้วก็เปอร์เซ็นต์เยอะๆเหมือนกันนะครับ มันจะได้ไปออกอย่างอื่นบ้างนะครับ สับปะรดกับสโมกนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับปึ๊บ สิ่งที่ผมยังไม่ได้คือชุดดินน้ำมันนะครับ ขำๆนะครับ เผื่อได้นะครับ แล้วก็ชุดแดงอันเนี้ย ผมไม่ได้หวังอะไรมากครับ มีชุดสนส่งสุขนะครับ ชื่อโคตรแปลก แล้วก็ skin ระเบิดนะครับ มีตะกาด้วยครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ ขอแนะนำเพจเติม UC by แอดมิน X'Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ID ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผม
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เรากดเล่นๆแล้วกันครับ ปุ้ง 10 กล่องนะครับ ผมมีอยู่ 3,000 น่าจะได้ประมาณ 30 กล่องนะครับ ทุกคน นี่ครับหมวก ซึ่งเป็นหมวกที่เรามีแล้วนะครับ มาต่อกันครับ กดทีละ 90 สักอัน นี่ครับ อันนี้ 10 กล่องครับ ไปครับ ปุ้ง ถ้ามันไม่เด้งขึ้นมาก็คือมันไม่ได้เลยครับ ทีละกล่องบ้างครับ โอ้โห ไม่ได้เลยครับ อีกทีครับ ทีเดียว10 กล่องครับ เดี๋ยวเรากดหลอกๆมันก่อนปึ๊บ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 ปุ้ง โอ้โห นี่คือผมไม่ได้ของสีชมพูสักชิ้นเลยครับทุกคน เรากดให้หมดครับ ข้ามไป เหลืออีก160นะครับ โอเค ไม่ได้อะไรเลยครับ ประมาณ30กว่ากล่องนะครับ เหลือ72นะครับ เรากลับมาอันนี้ดีกว่าครับ ผมจำได้ว่า72มันจะพอดี พอดีเลยครับ หมดพอดีครับทุกคน ไปครับ ปึ๊บ โอ้โห เด้งดีจัด โอ้โห ได้มา138กล่องแรกเลยดี เดี๋ยวผมจะแลกเป็นอันนี้ดีกว่าครับ ได้5อันนะครับ ใช้45กล่องครับ ไม่คุ้มเลยครับ ลองดูสเปรย์หน่อยครับ สเปรย์ นี่ครับ ใช้สัก49อัน ปุ๊บ ได้มา7อันครับ แลกเล่นๆนะครับ แล้วก็ที่เหลือ แลกให้หมดครับ 44นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ผมแทบไม่ได้อะไรเลยครับ มีอีกอย่างนึงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เป็นแลกเหรียญฟรีนะครับ นี่ครับ เศษเหรียญนะครับ นี่ครับ มันจะมีกระเป๋านะครับ ผมว่ามันสวยดีนะครับ ผมยังไม่ได้แลกนะครับ แต่ผมแลกไว้เลยนะครับ นี่ครับ ถาวรใช้ 2,900 นะครับ นี่ครับ เท่ดีครับ โอเคครับ แล้วก็มีรถด้วยครับ นี่ครับ ใช้ 3,000 เหรียญนะครับ เหรียญเกลือนะครับ แลกไปเลยครับทุกคน นี่ครับ ผมว่าเท่ดีครับ โอเคครับ เอามาดูหน่อยครับ เราได้อะไรมา ได้สิ่งที่แลกนะครับ วันนี้คือรถ นี่ครับ เท่ดีครับ โอเคครับ แต่ผมชอบรถ นี่ครับ จระเข้มากกว่านะครับ แล้วก็ได้กระเป๋ามาทุกคน อันนี้ก็แลกเหมือนกันนะครับ กระเป๋าแลก และเท่ดีครับ ผมว่า เนี่ย เวล3 เวล1 เวล2 เนี่ยครับ เท่ดีครับ ส่วนในกล่อง RP เก่าคือไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้าใครจะเติม UC ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะ search ในเพจก็ได้นะครับ BBkmm นะครับ ก็จะขึ้นมาเลยครับ UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Never cease to fight for the things you think are right, 'cause you just might control your own mind, eh?
บ๊ายบายครับผม
You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on.